สวัสดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับอีกป่าเขียวอีกเช่นเคยนะครับ บาดนี้ผมสิได้มาเว้านะครับ เรื่องนะครับ เกี่ยวกันกับกระดูกทับเส้นเด้อ สิเอาแค่ข้อเดียวนะครับ ที่จริงมีหลายข้อกว่านี้นะครับ เพราะว่าป่าเขียวนี่สิบ่เว้าเบิดนะครับ คันผู้ใดเป็นจั่งใดกะจั่งมาถามกันนะครับ ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือสิโทรมาถามผมก็ได้เด้อ ผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนั่นละพี่น้อง ให้มาศึกษาไปนำกัน วีซ่าบ่หวงนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยเด้อครับเด้อ โอ้ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป่าเขียวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คลิปนี้นี่เห็นบ่ ผู้ใดเป็นกระดูกทับเส้นบาดนี้พี่น้อง นี่แหละธรรมชาติที่สมบูรณ์ พี่น้องเห็นบ่ มีแต่ปลวกนี่ขึ้นนี่ อันนี้บ้านพี่น้องเอิ้นว่าเครือหยัง เถาหยัง ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ แต่ว่าภาษาหลักๆ คือเถารางแดงนะครับ อันนี้เป็นเถารางแดงอายุไม่ต่ำกว่า 10 กว่าปีหรือ 20 ปีนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ เถารางแดงนะครับ นี่ เถารางแดงหรือเครือเขาแกบบ่นะครับ พี่น้อง เครือเขาแกบเขาก็เอิ้นเด้อ บาดที่นี่ป่าเขียวบาดนี้ถ่ายได้แต่เครือ บาดนี้พี่น้องถ่ายได้แต่เถา ใบกะจักอยู่ทางใดพุ้น พี่น้องขึ้นปลายไม้พุ้นนะ พี่น้องก็บ่เห็นแล้วบาดเห็นแต่เครือ ก็จื่อเอาแต่เครือเด้อนะครับ พี่น้องผมสิบอกนี่นะครับ คันไผเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ คันบ่มีตัวยาเข้านะครับ ป่าเขียวสิบอกส่วนผสมให้ก็ได้เด้อ หรือไปกินเดี่ยวก็ได้ ให้เอาฮากนะครับ นี่ฮากของเถารางแดงนะครับ เอารากของเถารางแดงขุดเอาเด้อครับเด้อ ขุดเอาฮากของเถารางแดงนะครับ อันนี้ตำราที่ป่าเขียวเคยเข้าเด้ แต่ว่าตำราจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นอาจสิเอาเครือบ่ เอาเถา เปลือกต้นแก่นอีหยังต่างๆ ใบต่างๆ นะครับ พี่น้อง อันนี้ป่าเขียวได้ขุดเอาฮากเด้อครับเด้อ นี่ที่เคยเข้าให้เพิ่นกระดูกทับเส้นนะครับ ป่าเขียวสิบอกก็ได้ มีเถารางแดง หนึ่ง เถารางแดง สอง พันงูขาว สาม ผักเสี้ยนผีนะครับ เอาไปต้มอยู่ต้มกินเด้อพี่น้อง สามอย่างนี่ซะก่อนนะครับ เอาตำรับเบาๆ นี่ซะก่อนเด้อพี่น้อง บาดนี้ลักษณะเถารางแดงมันเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ใส่ละกล้องผมคือบ่ชัดแท้ละบาดนี้ มันสิเป็นกีบๆ จั่งซี้ล่ะนี่ครับ เป็นกีบๆ ลายๆ จั่งซี้ล่ะนี่ แต่ว่าอยู่ในกีบนี่สิเป็นสีแดงๆ ครับพี่น้อง จั่งว่าเพิ่นว่าเถารางแดง เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ย บ่ชัดเด้นะครับ ผมก็ได้มาเจอให้พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนี่ยนะครับ นี่เพิ่นเอิ้นว่าเถารางแดงนะครับเด้อ หรือเครือเขาแกบบ่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เครือเขาแกลบครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันสิมีอีกเครือชนิดหนึ่งเด้อ บ่แม่นอันเดียวกันกับเครือรางแดงเด้ คือกันครับ แต่ว่าตัวนั้นเป็นขาว อยากออกขาวๆ แต่ว่าตัวนี้เป็นสีแดงๆ อยู่ในแขบนี่ครับ ตามร่องนี่จะเป็นแดงๆ เด้อ ผู้ใดเป็นกระดูกทับเส้น เอาฮากของเพิ่นไปต้มโลดครับพี่น้อง เอาไปต้มอยู่ต้มกินนะครับ แล้วอาการของพี่น้องก็จะดีขึ้นเด้อ แต่ว่า โอ้ย ป่าเขียวคืออยากเห็นใบแท้เนาะ มันบ่มีใบพี่น้อง พู้นขึ้นเทิงปลายไม้พู้นนะ พู้นขึ้นเทิงพู้นพี่น้อง เถารางแดงนะครับ อันนี้ป่าเขียวก็สิได้หาไว้คือกันล่ะครับพี่น้อง ตามหาสมุนไพรจนพบจนเจอนะครับ เอาพี่น้อง คันคลิปนี้ผิดพลาดแต่ประการใด เอิ้นชื่อผิดบ่ คือแม่นหยังผิดก็ทักท้วงกันเด้อ ใต้คอมเมนต์เด้อ เพราะว่าบางทีก็เว้าไปแล้วมันอันอยู่ในคลิปนะครับพี่น้อง นี่ละ อย่าลืมกระดูกทับเส้นนะครับ เอารากเถารางแดงนะครับ เอารากเด้อนะครับ ขุดเอารากนะครับ ประมาณ 3-4 ชิ้นนี่เราไปผ่านะครับ เอาไปต้มนะครับ ต้มกิน ต้มกินก่อนข้าวเด้อ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ได้ หรือหลังข้าวนะครับ หลังอาหารนะครับ เช้าแลงก็ได้ กิน 5 มื้อแล้วก็ฟังเบิ่งอาการจัก 2 มื้อนะครับ หยุดไปเด้ 2 มื้อครับ กิน 5 มื้อหยุดไป 2 มื้อนะครับ คันกิน 7 มื้อก็หยุดไป 3 มื้อนะครับ คันอาการบ่ดีขึ้นนะครับ ภายในเดือนหนึ่งนะครับ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเด้อนะครับ เอานะครับ คลิปนี้ป่าเขียวขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องที่มารับชมคลิปผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอื้อยอ้ายทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ